โอ้โหในมหาลัยมาอย่างนี้
เฮ้ยทุกคนไอ้สองคนตายยังไงไม่รู้
เอาได้ไง
ไม่รู้มันก็ตายแบบตายแบบเอื้อมันก็ตายแล้ว
ไปดูดิ
เฮ้ยทำไมตัวมันปิดเองได้อะทำไมมันปิดเองอะ เฮ้ยทำไมประตูมันปิดเองอะ เฮ้ยมันก็ไม่มีใครนี่มันเปิดอีกแล้ว อะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยมันไม่มีใครนี่ ลองไปเช็คดูแล้วมันเป็นห้องล้าง เฮ้ยเหี้ยคน ใช่เหรอวะตกใจหมดเลยเฮ้ย
หมอกไปไหนเนี่ย
เรามีเรื่องจะบอกเว้ย
อะไรเรื่องอะไร
เราไปเจอห้องล้างเว้ยเราตกใจหมดเลยมันเปิดปิดเองได้ที่แท้มันไม่มีตัวอะไรเลย
อ๋อเหรอ
น่ากลัวหายเลยตอนนั้น
ตอนเนี้ยหาศพฟางข้าวไม่เจอเลยเนี่ย
เออ
ก็เลยมานั่งพักกันเนี่ย
ก็แบบไปบ้าน
ถึงว่าเองไปไหนมาคนเดียวเนี่ย
ก็เราไปหาศพฟางข้าว
ก็บอกแล้วไงว่าอย่าแตกกลุ่มกัน
หรือว่า
ก็เคยบอกว่าแยกย้ายไม่ใช่เหรอ
ไป
หรือว่าอาจจะมีผีบังตา
ยุ่งเลยคิดเรื่องนั้นเลยเสียเวลาเอ้พวกนายไปแยกห้องกันเหมือนเดิม
โอเคเราไปเปิด
ไป
เราล็อกห้องไว้เราเปิด
เยี่ยม
ดูบ้านดีกว่า นี้ไม่อย่างนี้ เก็บกุญแจก่อนล็อกบ้านด้วย อ่ะ มาดีกว่าวันนี้เจอแต่เรื่องบ้าๆบอๆไม่รู้
เฮ้ย โอ้โหสบายมากเลย
มีขนมให้กินด้วย ดีจังเลยห้องนี้ เขาให้ผักมาทำไม
น่าจะกินได้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยเอาเสียงอะไรวะเฮ้ยน่า มารวมตัวแล้วมารวมตัวแล้ว
เฮ้ย
เอ้าว่าแต่พี่ภูล่ะ
หายไปแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเหมือนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วคนได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยิน
ได้ยินไหม
เออใช่ว่าแต่พี่ภูบอกที่เขานั่งตรงนี้อันไหนไปไหน อ่ะ
หรือว่าเขาโดนลักพาตัวไป
เออใช่
คงจะไปเข้าห้องน้ำหรอมั้ง
เออ
เข้าห้องน้ำอย่าไปสนนะอย่าไปเครียดไป
ไม่แต่คือ
เออ
ใครเบื้องหลังวงการที่นี่
เออใช่
จะไปรู้เหรอ
เอาไม่เราไม่น่ามัน
เพราะพวกเราทุกคนก็ได้ยิน
แต่แปลกใจนะไอ้ภูมันชวนพวกเรามาโรงแรมที่นี่แล้วมันก็หายตัวไปในระหว่างเนี่ยนะ
แต่แบบพี่ภูนี่แหละเป็นคนก่อเรื่องเหรอ
แล้วประเด็นคือยังไม่จบยังไม่เจอ ศพฟางข้าวเลย
นั่นน่ะสิ
นั่นก็แปลว่ามีคนเอาศพฟางข้าวไป
เราว่านะ มันต้องมีอะไรไม่ดีอ่ะ ช่วงนี้เราก็ไม่มีตังค์กัน
เราเสียเงินไปกับโรงแรมนี้ไปหมดละ หรือว่าเราจะควรกลับบ้าน
ฉันว่านะ เราต้องตามตัวให้ได้ว่าใครเป็นคนทำ
ใช่
แต่ตอนนี้แยกย้ายกันนอนก่อนไหม
ง่วงนอนเอ้ยอันนี้ก็ตี 1แล้วป่ะ
เกิดเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย ไม่ไหวแล้ว โรงแรมนี้ไม่น่ามาเช่าตั้งแต่แรกเลย
เฮ้ย ไม่น่ามาโรงแรมนี้เลยอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยวันนี้กินน้ำเยอะโอ้ยปวดฉี่ว่ะไปเข้าห้องน้ำไม่ดีกว่า ผู้เก่านี่แม่งน่าทำกันชิบหายสับพี่กูก็หายไปนั่นคือฟังข้าวเอ้ยเข้าน้ำดีกว่าอย่าไปสนใจ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ มันก็ไม่มีใครนี่หรอไปต่อดีกว่า มันลุกไม่ขึ้นเลย น้ำ น้ำอยู่ในใกล้แล้ว ไม่ได้ไม่ถึงมันนั่งขยับได้ไง โอ้ยพี่กดยังไม่เป็นไรแล้วพี่กดช่วยด้วย โอ้ย
อ๋อ อ๋อ